พระพรของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมเศคาริยาบทที่แปด พระสัญญาของพระเจ้าต่อซิโยน และพระวจนะของพระยาเวห์จอมทัพ มายังข้าพเจ้าว่า พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เราหวงแหนซิโยนด้วยความหวงแหนอันยิ่งใหญ่ และเราหวงแหนเธอด้วยความกริ้วมาก พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เราจะกลับไปยังซิโยน และอยู่ท่ามกลางเยรูซาเล็ม และเขาจะเรียกเยรูซาเล็มว่าเมืองซื่อตรง และเรียกภูเขาของพระยาเวห์จอมทัพว่า ภูเขาบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ชายชราและหญิงชราจะนั่งอยู่ตามลานเมืองเยรูซาเล็มอีก ต่างก็จะมีไม้เท้าอยู่ในมือ เพราะอายุมากแล้ว และลานเมืองนั้นก็จะเต็มไปด้วยเด็กผู้ชาย และเด็กผู้หญิงวิ่งเล่นอยู่ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องประหลาดสำหรับประชาชนที่เหลืออยู่ในสมัยนี้แล้ว พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า ก็ควรจะประหลาดสำหรับเราด้วยหรือ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ดูสิ เราจะช่วยประชากรของเราให้พ้นจากประเทศตะวันออก และจากประเทศตะวันตก และเราจะพาพวกเขามาอาศัยอยู่ในเยรูซาเล็ม และเขาจะเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของเขาด้วยความเที่ยงตรง และความชอบธรรมบทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ องค์พระเจ้าเป็นความสว่าง และเป็นความรอดของข้าพเจ้า ข้าพระองค์คิดว่าข้าต้องไป สู่ที่ในแดนมรณาพาโศกสัน เสียตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่วัยฉกรรจ์ อยู่ไม่ทันถึงสุดท้ายปลายชีวี ชั่วชีพนี้ดวงจิตข้าคิดไว้ จะไม่ได้เห็นพระเจ้าเศร้าเหลือที่ หรือได้พบมนุษยชนยนอีกที ชั่วชีพนี้ข้าฝันใฝ่คิดใคร่ครวญ ชีวิตของข้าพระองค์คงสิ้นสุด เปรียบประดุจกระโจมตั้งพังรื้อด่วน เหมือนผ้าทอตัดจากหูดถูกแปรปรวน คิดทบทวนพระจะให้ข้าวายปราณ ข้าครวญครางทั้งคืนฝืนตรอมกาย รู้สึกคล้ายสิงโตกัดฟัดหักหาน กระดูกข้าคงแตกลงแหลกลาน ข้าเศร้ามานคิดว่าไทยให้สิ้นชน